ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เออโทรมาหยัง
นอนไป
หมอกำลังนอนแล้วว่าท่านหลับไม่ดับอยู่ว่า
เลข เลขเลขเลขเบิ่งเลขว่ามันมันถือบ่เลขมันออกศูนย์เก้าบ่
จักแล้ว
ผมเบิ่งผมเบิ่งบ่เป็นแต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันเขียนมาสี่ตัวมันออกศูนย์ ไอ้สี่สามตัวมันออกตรงสาศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็ตัวหนึ่งสองตัวเขียนหนึ่งแปดแล้วก็มันเขียนว่าเลขล่างศูนย์เก้าไปมันแม่นบ่
เออออกออกศูนย์เก้าครับ
ออกออกเต็มเต็มไม่ได้ท่านน่ะ
ครับครับออกศูนย์ออกออก
ตรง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 เลยเด้อ
ว่า
ตรง
ออกเก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์แม่ออกตรงเลยแม่เห็นไหม
ครับครับออกเก้าศูนย์
ผมบ่มั่นใจผมเลยโทรถามอาจารย์เบิ่งเถอะดิ ผมฟ้าไปเอาอันอันอันกระดาษ
ครับ ตัวที่สี่ ครับตัวที่สี่ครับตัวที่สามเป็นเลขล่างครับ
กระดาษ ตัวเน้นตัวเน้นเลยตัวเนี่ย
ครับตัวเน้นตัวผมมักนะว่าผมมักเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ตัวที่ <coughs> ผมจนผมได้ไปเปิดบังคลิปอีกรอบนึงเอ้าอาจารย์นี่เก้าศูนย์บ่สันเดียวว่า
เพราะว่า ข้อ ครับข้อผมนิมิตเจ็ดแปดแล้วนะเนี่ยพี่
อ๋อโธ่ ครับ
ข้อผมนิมิตเจ็ดแปดปุ๊บ เมื่อรุ่นมาผมนิมิตศูนย์เก้า
ครับ
มันมันไหลต่อนะ
อื
พอเจ็ดแปดปุ๊บ
ม
เจ็ดแปดเขาก็ เอาไปให้ลูกน้องลูกน้องที่ถือหกหมื่นนะ
ปาโธ่
ครับ
หมื่นหก
หกหมื่นหก
คนภาคใต้
ปาโธ่
มาลา ครับอะไรของ
โอ้
ก็ดูตัวนี้เลย นะ
คนโทรมาถามผมหลายหลายว่าอาจารย์เพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นเน้นเก้าศูนย์กับห้าศูนย์ของกลุ่มสีแดงเด้ไปเบิ่งเปียงเบิ่งคลิปให้ผมเนี่ยผมเลยวางสิล่ะอย่าอย่ามาเบิ่งถามเจ้าผมหลายไปเบิ่งคลิปให้แน่เพิ่นเน้นให้นานแล้วเนาะ
ครับ
บางตอนเลขที่ออกนี่ก็โทรมาว่าแม่นหน่อยคนก็เน้นเก้าศูนย์ห้าศูนย์นั่นล่ะ
ครับ ครับ
แสดงว่าเข่าแม่นบ่อาจารย์ตรงๆเลยบ่
เข้าตรงๆแหละครับ
โอ้
แล้วพอมาเก้าศูนย์เอา
ย ผม
มันเล่นรอบได้อีกหรือเราได้เลยเพราะว่าเลขต่อกันเนาะมันไหลเนาะผมตั้งคำถามไหล้ไหลไหลไหล
โอ ครับ
แต่ว่ามันต้องลงแบบให้มันให้มันห่อนๆลงแบบนี้ละลงแบบห่อนๆได้ละ
เอาเอาแบบเอาแบบเก่าละลงประมาณช่วงเก่านั่นละ
ครับ
อันนั้นแห้ง
บัดนี้ ครับ
เอามันแบบเก่าๆให้พี่น้องเพิ่น
เจวี่
ครับผม
เจ้าท้ายทอดสดกันเลยตัวบัดนี้โทษเข้าไป
นี่สุดแล้วเนี่ยอัดคลิปไว้พร้อมเลยนี่
เอ๊ะ
อัดคลิปพร้อมเลยนี่
ว้าย
<laughs> มาบ่ให้ปล่อยร้อยนวลเนี่ยสำหรับคนดังอ่ะ
ว้ายอาชีพ
เฮ้ย คนคนดังนี่แม้จะพูดแม้จะตดก็จะอัดไว้ในคนดัง
คนหนึ่งด้านเยอะ ว่ามันไฟดับฮ้อนเวทนาแต่ถึงยังว่าโอ้ย
เฝ้าเล่นเป็นเอาขาตั้งกล้องมาของแม่แดง
ครับ
เฝ้าเอาอันสมุดเล่มเก่าที่ว่ามันออกของเจ้าที่บางงวดก่อนๆเจ้าให้ตรงๆของอาจารย์ให้ที่เจ็ดแปดตรงๆมือมือวันจันทร์น่ะเข้าเต็มๆแล้วก็มาค้นเบิ่งอัน มื้อนี้มันมีเก้าศูนย์บ่บ่มั่นใจเปิดเบิ่งคลิปโอ้ยมันมีอยู่ตัวนี่ฟ้าวเสร็จแล้วว่าเต็มๆเลยพี่น้องเก้าศูนย์ตรงตรงเลย
ครับตัวมันไหลหลาย ตัวมันไหลต่อกันกับอันงวดตัวเจ็ดแปดนะผมเรียกว่าพอเจ็ดแปดปึ๊บมันก็ ไหลมา เจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นน่ะ
ครับ
มันก็ไหลต่อกัน
ครับ
นั่นล่ะครับมันก็ไหลต่อมากมันก็ออกตามไหลเทศไหลนั่นน่ะส่วนมากผมไป
อืม
เออมันไปส่วนมากผมไปเหรียญไทยแต่มันไปออกตะล่าอะไรเงี้ยผมจะจมโอ้เด็กอย่างเงี้ยไปออกตะล่าตะล่าแท้ครับ
ครับ
เออครับ คืองวดก่อนเนี่ยผมมาหาศูนย์ผมมากมาหาศูนย์มันจะได้ก็ออกมันก็ไปออกเล่าคือเก่า
อื ม ครับ
วันนี้ผมก็มาศูนย์เก้าฉะนั้นผมก็มาศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่น
ครับ เข้าตัวเจาะพร้อม
ตัวนี้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนะ
ครับเข้าตัวเน้นพร้อม
ครับ
ตรงตรงเลย <coughs> เก้าศูนย์เต็มเต็มเล่นแล้ว
ครับ เออครับ
ป๊าดโธ่
ครับ ไปมีโชคไม่ใช่เพราะว่าผมเชื่อมันนี่ หินก้อนนี้มันอยากกันนั่นอยู่ตัวเพราะว่า มันมันบ่คือหินก้อนก่อนกันหินก้อนก่อนผม ตะกี้สมัยผมมีถูกได้มาสู่อย่างเนี่ยมันสิออก สามตัวตรงๆแล้วก็เลขล่างพร้อมสามตัวตรงเลขล่างพร้อมสามตัวตรงๆกับเลขล่างพร้อม
ครับ ครับ
สมัยนั้น ที่ที่ผมเห็นว่า อันนี้เฮาแบบนั่นนะครับเพราะว่าผมเห็นกันไปคาถาที่พุทธะ
ครับ
แต่ว่ามันมีวิธีการเด้มันบ่ได้เอาไปซื้อมันก็ออกมันก็บ่ได้เด้
ครับ แสดงว่า ไอ้ ไป
หนึ่ง ก็บ่บา
ครับ เสียงคือขาดเนาะ
ก็ ผมก็จะตกอยู่
สัญญาณคือขาดเนาะขาดหายใช่เนาะ
แต่ เทั้งแน่นนะเอิกเทั้งเก็บเทั้งแน่นนะเอิกเทั้งเมื่อย
โอ
นั่นล่ะ
้
ผมเลือกตัวผมก็เลยต้องให้ซื้อ
ครับผมคุณ
มันถึงให้ซื้อ
อาจารย์ไปหาหมอเลยเด้อ
แต่ธรรมดาผมก็ครับผมธรรมดาผมก็ไปลงสองสองตัง
ครับ
ครับ
อืมขอบพระคุณหลายๆอาจารย์
ก็ไป ปล่อย เอวี่
ครับ ครับ ฮัลโหล
ครับ
ได้ยินบ่
ได้ยิน
เสียงอาจารย์ขาดขาดหายหาย
มันขึ้นไม่ค่อยดีตัวครับ
ครับผม
คือเรื่องนี้บ่ค่อยดี
ครับ
พอมันอยู่นอกทงได้ผมออกมาอยู่นอกทงเลยครับ
โอ้ครับผม
ผมบ่ได้อยู่ที่กลางบ้านผมออกมาจากกลางบ้านมาอยู่ประมาณไม่ได้สองกิโลนี่ครับ
ครับโอ
ผมอ้ยู่นอกเพราะว่าอยู่นี่ก็เอ่อ Wi-Fi ใช้บ่ได้ครับ
ครับ
เน็ตก็ใช้บ่ได้เพราะมันอยู่นอกเลยเขาบ่มามันอยู่ไกล
มันอยู่ โอ้อยู่ทางนอกเนาะ
ครับครับ
อืม
เอาขอให้ท่านนั้นขอให้โชคดีนะมีความสุข
สุดยอด ครับ
ไอ้ที่ตั้งหลายครับคันมีถูกอากาศมีเด้อ ผมก็จุดเด็ดเลย
<laughs> ครับสาธุครับ
สวัสดี ครับ ครับ
เอาพักผ่อนซะอาจารย์ขอบคุณขอบคุณหลายๆมันขาดขาดหายอาจารย์ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับมันขาดขาดหายไม่ได้ยิน
ครับ
ครับผมไม่ค่อยได้ยินเสียงขาดขาดหายเอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อนะครับอายุมันควรยืนนะครับ
ครับ
อายุมันควรยืนแสดงว่าสาธุแสดงว่าเทวดาเพิ่นให้ความเมตตาให้ความเมตตาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับมันอาศัยมันเทวดาเลยครับ
ครับ
ช่วงนี้ต้องอาศัยเทวดาใส่พระเจ้าเองเอา
ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปมาตั้งแต่ผมเฮ็ดช่องมาครับอาจารย์เฮ็ดช่องมาก็อาจารย์ใดก็ว่าดังๆลงเที่ยแรกก็บ่เข้าเที่ยสองก็บ่เข้าเที่ยสามก็บ่เข้ามีอาจารย์อ่าเคยทำได้นี่ล่ะมาลงช่องผมเว้าขึ้นมาว่าคือลงเที่ยแรกก็ตรงตรงเป๊ะบ่ต้องกลับลงเที่ยสองก็ตรงเป๊ะจังซี่แหมโอ้ยมันสร้างความมั่นใจกับพี่น้อง
ก็ได้
เอฟ ซี ครับเอาดีใจแล้วอาจารย์นะครับขอให้บุญกุศลส่วนนี้กับเพื่อนอาจารย์ร้อยเท่าพันเท่าอยู่ดีมีแห้งพร้อมกับครอบครัวด้วยอาจารย์เด้อ
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับพร้อมรวมถึงพี่น้อง เอฟ ซี สุขุคนให้อ่ามีเงินมีทองไปใส่หนี้ใส่สินได้เบิดหนี้เบิดสินได้บุญกุศลนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ้าวพี่น้องนะครับแตกเต็มเต็มนะครับแตกเต็มเต็มของอาจารย์เคยทำได้นะครับนี่นะครับสองทุ่มนะครับลาวพัฒนาแตกที่ตัวเจาะตัวตรงนะครับเก้าศูนย์ตรงๆพี่น้องแอดเบิงนะครับแล้วนะเห็นว่ามันออกเก้าศูนย์ฟ้าวโทรหาอาจารย์เลยพี่น้องนะครับเอารอรุ่นรอชมน้ำกันสำหรับอ่ามือวันที่วันนี้ที่สิบเนาะพี่น้องสิบเอ็ดสิบสองอีกเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นบอกว่าท่านเข้าท่านถูกท่านเทวดาเพิ่นเมตตาให้เฮาก็จะปล่อยให้อีกวันที่สิบสองท่านพี่น้องนี่คือวันจันทร์ที่ผ่านมาแตกตรงๆที่เจ็ดแปดเข้าตรงๆที่เจ็ดแปดนะครับแอดรีบโทรหาเพิ่นทำคลิปพี่น้องที่ชมน้ำกันแต่เจ็ดแปดตรงๆงวดที่ผ่านมาวันจันทร์นะครับตัวตรงพร้อมแล้วมื้อนี้งื้อนี่บัดนี้มื้อนี้แตกที่เก้าศูนย์ตรงๆนะครับมื้อนี้ตัววงกลมพร้อมตัวเพิ่นมักพร้อมพี่น้องนะครับนี่คือของจริงพี่น้องนะครับของจริงของแท้จากอาจารย์อ เคยทำได้ เคยทำได้บ่ได้จนได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ ร้อยกว่าไร่พี่น้องย้อน เลขนิมิต ของเพิ่นนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์ อเคยทำได้ที่ท่านให้ความเมตตาที่ให้ท่านให้ความสงสารกับทางช่อง ทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้ช่องมาพาคำพ้อย นะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ นะครับฝากไว้น้ำคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่ซอยเป็นกำลังแรงแค่แรงใจให้กับกับผมทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้นำในเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่ฮี่เอาก่อนจะจบคลิปขอแสดงความสาธุดีใจน้ำพีน้ำนอง เอฟ ซี ทักมาหลายซะเหลือเกินโทรมาเบิดมือเบิดคำว่าอาจารย์เพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นวงกลมตัวใดวงกลมที่เก้าสิบออกเก้าสิบตรงๆพี่น้องนะครับรวยกันรวยกันทั่วประเทศรวยกันทั้งประเทศพี่น้องนะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขรอดูตัวเลขวันที่สิบสองแล้วกันขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายทั้งพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมคนที่เข้ามาดูขอให้หมดหนี้หมดสินสู้ขู่สุขคนพี่น้องสวัสดีครับ ดีใจหลายพี่น้องพี่น้องโชคพี่น้องมาได้เงิน ดีใจขอบคุณอาจารย์เด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับอีกรอบสองครับ